ครับสวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ที่เรา ต่อคาราโอเกะในรถ ชุดเล็ก วันนี้จะมาเสริมอีกนิดนึงมี ขยายตัวเล็กๆใช้ไฟสิบสอง ต่อด้วยลำโพงเสียงกลาง หกจุดห้า ไม่ต้องใช้ลำโพงรถ เผื่อลำโพงรถดังไม่ค่อยดี ผมจะไล่ดูทีละจุดครับ ตอนนี้ ต่อจากโทรศัพท์ไปผมใช้บลูทูธ แจ็คโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีไม่ค่อยเข้าก็เลยใช้บลูทูธ บลูทูธเรามาเข้า ปีใหม่ ปีใหม่แล้วก็ออก ออกมาเข้าแอม เข้าแอม ก็เปิดได้เลยครับ ส่วนไฟก็ต่อไฟสิบสองมา มาใส่ ที่เดียวกันครับ ไม่ต้องไป ตัดต่อรถให้ลำบาก ลองไมค์ดูครับนี่เสียงเสียงไมค์ครับ เสียงไมค์จากลำโพง ใช้ลำโพง หกจุดห้า นิ้ว
จานบานแล้วท้องนาต้นเดือน
ตัวเล็ก นี่เสียงไม่ได้พูดจากไมค์ครับ
มีนาเมษาย
นี่เสียงพูดธรรมดา
น
นี่เสียงพูดจากไมค์
อดขวัญใจคนจน
ก็โอเคนะครับ
ที่เคยปีน
ก็พอเป็นแนวทางที่ทำเล่นๆกัน
ดอกจานบานใจ
สนุกสนุกครับ ขอบคุณครับ
จานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโด